สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิวไฟฉุกเฉินนะครับ ไฟที่ใช้ power bank เป็นพลังงานนะครับ ขนาดของหลอดไฟอยู่ที่ สามสิบห้า เซน แล้วก็มีเป็นแม่เหล็กที่เอาไว้สามารถดูดกับเหล็ก ดูดกับรถ ดูดกับชิ้นส่วนที่เป็นเหล็กได้นะครับ ความยาวของสายนี้อยู่ที่หนึ่งเมตรห้าสิบเซนนะครับ มีสวิตช์เปิดปิด แล้วก็หัว ยู เอส บี ความสว่างเป็นแสงสีขาวนะครับ อยู่ที่ หกพันห้าร้อย เค ใช้ power bank เป็นพลังงานนะครับ นี่เราจะลองเปิดให้ดู ความสว่างอยู่ระดับไหนความสว่างอยู่ในระดับหนึ่งนะครับ สามารถใช้ในยามฉุกเฉินได้ ไฟดับ หรือว่าไว้เวลาในการตั้งแคมป์ได้ เป็นพลังงานที่หาง่าย เพราะว่าทุกคนใช้ power bank เป็นพลังงานสำรองอยู่แล้ว เวลาฉุกเฉินเราก็สามารถใช้งานได้เลย ค่อนข้างสะดวก ในราคาที่ไม่แพงมากนะครับ ลองไปหาดูได้ในร้านค้าออนไลน์นะครับ